เรื่องของประเพณีรดน้ำขอพรผู้หลักผู้ใหญ่กันบ้างนะครับในพื้นที่จังหวัดเชียงใหม่ครับโดยที่ทางด้านของเทศบาลตำบลแม่ท่าช้างอำเภอหางดงจังหวัดเชียงใหม่ได้มีการจัดกิจกรรมงานอนุรักษ์และสืบสานประเพณีปีใหม่เมืองดำหัวผู้สูงอายุนะครับพร้อมจัดกิจกรรมการประกวดขบวนแห่ไม้ค้ำและการแข่งขันส้มตำลีลาครับ นายอุดมดวงดีนายกเทศมนตรีตำบลแม่ท่าช้างได้จัดงานอนุรักษ์และสืบสานประเพณีปีใหม่เมืองพร้อมมีการมอบโล่เชิดชูเกียรติครูภูมิปัญญาท้องถิ่นการประกวดขบวนแห่ไม้ค้ำและการแข่งขันส้มตำลีลาตำปูปลาร้านะครับพร้อมกองเชียร์ของแต่ละหมู่บ้านผลการแข่งขันรางวัลชนะเลิศก็คือชุมชนทานอิงดอยรองชนะเลิศอันดับหนึ่งบ้านดงหลวงรองชนะเลิศอันดับสองบ้านแม่คักและก็รางวัลรองชนะเลิศอันดับสามบ้านกองครับแหมสนุกสนานกันเลย
นี่ตามลีลา ตามลีลาจริงๆ
ครับ
<laughs> นะฮะการจัดงานในครั้งนี้ครับได้รับความร่วมมือจากกลุ่มองค์กร ทุกกลุ่มองค์กร ผู้นำชุมชนกำนันผู้ใหญ่บ้าน ชมรมผู้นำผู้สูงอายุ กลุ่มสตรีแม่บ้านอาสาสมัครสาธารณสุข และประชาชนให้การสนับสนุนครับเพื่อเป็นการแสดงความกตัญญูกตเวทีต่อผู้สูงอายุ และรณรงค์ให้สังคมตระหนักในคุณค่า พร้อมยกย่องเชิดชูผู้สูงอายุ ส่งเสริมการรวมกลุ่มของผู้สูงอายุเพื่อการเรียนรู้ และใช้ศักยภาพอย่างสร้างสรรค์ ตลอดจนนะครับเพื่อเป็นการสร้างพลังความเข้มแข็ง ความอบอุ่นของสถาบันครอบครัวภายในชุมชนครับ